ครับ ตำแหน่งพัฒนาบุคลากรคำว่าตำแหน่งปกติจะอยู่ท้ายเลย ภาษาฝรั่งมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่นี้พัฒนาบุคลากรก็เป็นชื่อตำแหน่งจำให้ดีนะครับถ้าเป็นชื่อตำแหน่งเนี่ยมันก็จะใส่พวก the อย่างนี้เข้ามานะครับ ตำแหน่ง พัฒนาบุคลากรมันเป็นเบอร์พูดง่ายคือมันเป็นศัพท์เฉพาะ นะครับคือมันมันมันจะต้องมีการเปิดดูคือเฉพาะตำแหน่งแล้วก็แต่ถ้าเฉพาะมันใช้คำว่า staff นะครับ เนี่ยเขาใช้คำว่า staff development นะครับ ตัวนี้นะครับ staff development ตัวนี้นะครับใช้ staff development เสียงทีนะครับ staff development แล้วก็มาตำแหน่งจะปิดอยู่ข้างท้ายคือ positions นะครับ อันนี้จะปิดอยู่ด้านท้ายนะครับใช้คำว่า positions แต่นี้มาถึงคำว่าซึ่งซึ่งเนี่ยนะครับก็คือคำว่า that th นั้นแลบลิ้นออกมานะครับ that คุณสมบัติของ that จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ คุณสมบัติด้านซ้ายจะต้องเป็นประโยค ขวาต้องเป็นประโยคประโยคก็คือมีประธานกิริยาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเนี่ยซ้ายขวาต้องเป็นประโยคและประโยค นะครับมันก็ต้องเริ่มด้วยประธานกิริยาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งคุณเนี่ยลงโฆษณานะครับเราก็ใช้ตรงตรงตัวไปเลยนะครับก็คือคุณก็คือ you ตัวนี้นะครับ you ตัวนี้นะครับอันนี้เราได้ประธานแล้วลงโฆษณาอย่าลืม โฆษณาเนี่ยนะครับเขาใช้คำว่า advertised advertise ปัญหาจะเกิดที่การใช้ กริยาตัวนี้ กริยาทุกตัวเนี่ยเราต้องไปพลิกตารางกริยาสามช่อง ซึ่งต้องไปหาดาวน์โหลดมาเนี่ยนะครับพอเราพลิกปุ๊บ คำนี้ไม่มีอยู่ในตารางกริยาสามช่อง ฉะนั้นช่องสองและสามจึงเติม ed ทั้งหมด จำให้ดีนะครับถ้าคำใดมีในตารางกริยาสามช่องอย่างที่อธิบายไปในคลิปที่หนึ่งต้องกลับไปดูนะครับ ถึงจะเข้าใจแต่เผอิญ advertised ที่แปลว่าลงโฆษณาไม่มีนะครับในตารางกริยาสามช่องไอ้ร้อยกว่าตัวเนี่ยฉะนั้นช่องสองกับสามจึงจะต้องเติม ed ทั้งช่องสองและสามอย่าลืมนะครับแต่ปัญหาคือ ช่องหนึ่ง สอง สามอธิบายคร่าวๆช่องหนึ่งแปลว่า ลงโฆษณาเป็นประจำคือทำสิ่งนั้นบ่อยๆทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือน พอช่องที่สองเนี่ยมันจะมีภาษาไทยคือคำว่าแล้วคือต้องทำไปแล้วกินข้าวแล้วนอนแล้วเที่ยวแล้วคุยแล้ว เดี๋ยวช่องสามจะค่อยมาอธิบายซึ่งลงโฆษณาตัวนี้ต้องลงไปแล้วแสดงว่าต้องเป็นช่องที่สองแล้วในภาษาไทยนั่นเอง นะครับมันก็เติม ed อย่างนี้นะครับจึงเป็นที่ you เนี่ยนะครับ ได้ advertise นะครับ ได้ลงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการลงโฆษณาไว้แล้วนะครับ ได้ advertised เสียง ed เนี่ยนะครับ ได้ลงโฆษณาไว้ใน เราก็มาใช้คำว่าในนะครับ ก็คือ in ทีนี้ชื่อหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เนี่ยนะครับ ก็เป็นชื่อที่มีลักษณะเป็นหนังสือพิมพ์เฉพาะ อะไรที่เป็นชื่อสิ่งที่เป็นพวก สิ่งของเฉพาะ มันจะเติม the ปากกาของ A ก็จะ the pen อย่างเงี้ยนะครับ หนังสือพิมพ์มีอยู่หลายร้อยฉบับ แต่เป็นฉบับนี้เจาะจงฉบับนี้สิ่งนี้ ก็จึงใส่คำว่า the แต่อย่าลืมบางกอกโพสต์เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นตัวใหญ่เท่านั้นนะครับ ตัวแรกเพราะมันเป็นชื่อเฉพาะ จะไปเขียนตัวเล็กไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ย Bangkok Post เนี่ยตัวเป็นตัวใหญ่นะครับ ตอนนี้บอกว่าวันที่สองพฤษภาคมจำไม่ดีนะครับ ถ้ามีวันบวกเดือน วันบวกเดือนนะครับณวันที่ณวันที่ต้องใช้ on ตัวนี้ ถ้ามีวันบวกเดือน แล้วเดือนอย่าลืมเขาจะเอาเดือนขึ้นก่อนนะแบบเนี่ยเขานิยมอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเดือนต้องเป็นตัวใหญ่ทั้ง สิบสอง เดือนต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเมเป็นตัวเล็กก็แปลว่าอาจจะ ต้องตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ มันจะแปลว่าเดือนพฤษภาคม แล้วก็วันที่สอง full stop จุด อย่างนี้ อันนี้เป็นตอนที่สองนะครับวสันต์ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม